I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you, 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 you. Darling, can I live it up with you?
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่กับรายการถึง EasyDay แล้วก็สายลุย UTCC นี่เองครับผม เป็นไงบ้างครับ ช่วงโควิด 19 เป็นไง อยู่บ้านกันยาวๆไปเลยครับผม <laughs> เอาตรงๆนะ โคตรว่างเลยอะบอกเลยว่าช่วงนี้ว่างมากๆ คือต้องหาคอนเทนต์ทำอะ <laughs> เอางี้ ไหนๆก็มีคณะหนึ่งทำอยู่ ผมก็เลยแบบ ไม่น้อยหน้าสิบอกตัวเอง <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์จริงของปีหนึ่ง นิเทศหอการค้า แล้วก็แนะนำสำหรับเด็ก64ที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าด้วย จะเป็นอย่างไร เชิญชมได้เลย โอเคครับผม มาเริ่มตั้งแต่เปิดเทอมเลย เปิดเทอมจะเป็นช่วงสิงหาคม ซึ่งก็บอกได้คำเดียวว่า ปีหนึ่งเขายังไม่ให้เลือกสาขานะจ๊ะ เพราะอะไร เพราะว่าปีหนึ่งเขาจะให้เลือก passion ว่า มี passion ว่าปี2จะไปเลือกสาขาไหนดี ก็เลยจะมี วิชาพื้นฐาน เช่น อันนี้ยกตัวอย่างนะ เช่น วิชาการอ่านการเขียน วิชาหลักนิเทศ ประมาณนี้ ก็ จะมีทั้งหมด6วิชาสำหรับแต่ละเทอมนะ แต่ละเทอมจะมีทั้งหมด6วิชา เลือกยังไม่ได้นะ บอกก่อน ซึ่ง ถามว่าเทอมแรกมันจะเป็นสายแบบไหนอ่ะ มันก็จะ ถ้าถามส่วนตัวผมอะส่วนตัวผมจะชิล เพราะอะไร เพราะว่า เป็นวิชาที่ ทำงานเป็นกลุ่ม แล้ว ก็มีทำรายงานด้วยบางส่วน แต่ส่วนใหญ่อาจจะเน้นทีมเวิร์กซะมากกว่า คืออาจารย์เขาอยากเห็นทีมเวิร์ก โอเคครับผม วันนี้มา สู่เทอม2กันดีกว่า เทอม2มันจะเป็นเทอมที่ลำบากที่สุดสำหรับปีหนึ่งอะ เพราะอะไร โควิด-19 มาถึง2รอบเต็มๆ เอ้ย โควิดมาไงครับเนี่ย ผมนี่ปวดหัวเลย แต่ว่าจะไปมหาลัยอะ ไปแป๊บเดียวเองอะ ยังไงเหรอ ไป 2-3 คาบ เรียนออนไลน์ต่อ <laughs> เปีย แต่ว่ายังไงก็โควิด-19 เนาะ ก็ต้องอยู่บ้าน stay home กันไป แต่ว่าถ้าเล่าถึงเรื่องวิชากับเรื่องของอาจารย์ ถ้าเรื่องวิชาก็ยกตัวอย่างก็พวกการตลาดทำแอปอะไรงี้ สำหรับผม และเพื่อนผมอะก็จะ งงๆอยู่ละ นี่เรียนด้วยเหรอ <laughs> อันนี้แค่ส่วนตัวเฉยๆเรียนด้วยเหรอ แต่ก็ปล่อยไปแหละ เรียนไป ก็ถามว่าอาจารย์บางคนก็ชิล บางคนอาจารย์บางคนก็ซีเรียส ในบางครั้งนะ เพราะฉะนั้นเทอม2 ถ้าคุณเจอวิชานั้นจริงๆก็ เตรียมตัวปวดหัวเลยเป็นแค่นี้ เพราะว่า งานจะกองมาเพียบเลย <laughs> ผมผ่านมาแล้วพูดตรงๆ พูดเลย <laughs> ผ่านมาเยอะเลย เดี๋ยว เข้าสู่ช่วงต่อไปเลย จะแนะนำสำหรับเด็ก64ต่อไป โอเค ตามนั้น โอเค สำหรับเด็ก64นะครับผม มาดูด้วย <laughs> โอเค สำหรับเด็ก64ทุกท่านนะครับผม ก็ทางคณะ ไม่ใช่ ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เขาจะให้ iPad มา 1 เครื่อง พื้นฐานคือประมาณ 32 กิก แต่ผมมาอัปเกรดเป็น 128 กิก เพราะว่าผมมาสายแต่งรูป สายตัดต่อวิดีโอก็อัปเกรดไป <laughs> แล้วโดยเฉพาะของนิเทศหอการค้า เขาจะให้ Adobe ฟรีไปเลย 4 ปี 4 ปีเลยนะ บอกก่อนว่า 4 ปีเลยนะ <laughs> โอเค ส่วนด้านการเดินทาง ถ้าสำหรับใครที่มาทาง MRT ก็นั่งวินมาได้เลย ประมาณ 20-30 บาท หรือถ้าใครมาทาง BTS หรือว่ามาทางรถเมล์ก็เขาจะมีป้ายรถเมล์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าเลย ก็คือ UTCC ก็คือสามารถเดินข้ามมาแล้วก็เรียกวินต่อไป 20 บาทก็ได้ คือมันจะแบ่งเป็นหน้ามอกับหลังมอ ถ้าสำหรับ MRT อ่ะจะหลังมอ แต่ถ้าสำหรับรถเมล์จะหน้ามอ ก็คือจัดสรรเอาเอง <laughs> ส่วนทางด้านคนที่จะอยู่หอก็จะมีหอพักหลายๆที่เลย ก็ลองหาราคาลองหา ที่มันใกล้ๆมอดูแล้วกัน แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะ เช่นร้านอาหาร ร้านขายยา แต่ส่วนใหญ่อ่ะก็ ชานมเยอะ ชานมไข่มุก <laughs> กินบ่อยเปล่าหรอก <laughs> ส่วน มีอะไรอีกนะ อ๋อ ส่วนทางด้านวิชา ถ้าผ่านปี1มาแล้วอ่ะ ก็จะมีทั้งหมด3สาขา 3สาขานะ จำดีๆนะ ก็จะมี 1 สื่อสารการตลาด PR AE สายโฆษณาอะไรอย่างนี้ อันดับ2 ออกแบบและผลิตสื่อ ก็จะเป็นสาย production ในวงการพวกวิทยุและโทรทัศน์ แล้วก็ สื่อออนไลน์ เช่นพวกยูทูบเบอร์ TikToker อะไรอย่างนี้ ส่วนอันดับ3 ที่ผมจะเข้ามาเรียนตอนปี2 เผื่อใครเจอกันก็คือภาพยนตร์ดิจิตอล ก็คือจะรู้ขบวนการเกี่ยวกับการทำหนังเลย การทำภาพยนตร์ หนังสั้นภาพยนตร์ MV จัดเต็มเลยครับผมจังหวะนี้ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ แต่ถ้า มีคนสงสัยเลยยังไงก็ไปดูในคลิปผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้ว่า ในหอการค้ามีอะไรบ้าง อะไรงี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างว่า มันจะเป็น playlist ของสาย UTCC ที่ทำ content ใน มหาลัย ซึ่งก็ผลตอบรับก็โอเคนะ มีคนแชร์ มีคนนี่อยู่ ก็สามารถไปดูได้ ใครทักมา <laughs> ยังไงก็ ไว้เจอกันตอนปี ไม่ใช่ไว้เจอกันตอนสิงหาปีนี้นะ ยังไงสำหรับปี1ไว้เจอกันได้เลย ในคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โอเค รออยู่นะ รออยู่นะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ยังไงก็ รอโควิด-19 ดีขึ้นสักนิดนึง เดี๋ยวจะไปเริ่มทำคอนเทนต์ละ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
For the drum, white suit, white crew, white light gonna guide me through. Back door of the city, that's proof. Back door of the city, that's true. Get low, get down for the drum drum. Get low, get down for the drum drum. Get low, get down for the drum drum. For the drum drum, for the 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 drum. Photo bomb this drum, you Wookie. <laughs> Because my name, one stop getting off this train, one hop gonna shake his brain, one drop gonna make this day. Routine winner gonna cap the grave. Like this, my fist gonna break. Time up.